Kc Forex Trading สวัสดีครับ วันนี้ก็มีระบบเทรดแล้วก็คู่เงินที่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ เข้ามาในตลาดใหม่ๆนะครับ ผมแนะนำให้เทรด อี ยู ก่อนเลยนะครับ เพราะว่า อี ยู เนี่ยเขาจะไม่ค่อยแรงมากไม่เหมือนทองนะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบมันก็เหมือนการที่เราเพิ่งจะหัดขับรถนะครับ เราไม่ควรขึ้นถนนใหญ่ หรือถนนที่มีรถใหญ่เยอะๆนะครับ ถ้าเปรียบเสมือนทองนี่ก็มีความรุนแรง มีความผันผวนสูงนะครับ แต่ถ้ามาเล่น อี ยู ก็จะ soft ลงมากยิ่งขึ้น เทรดง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องไปตามเทรนด์ไปตามกระแสของกราฟนะครับ เราอย่าไปดักหรือสวนกราฟ เราสวนได้ในกรณีที่เป็น sideway วันนี้เราก็จะมาเทรดสั้นใน เอ็ม ห้า นะครับ ใครจะเอาไปเทรดสั้นหรือเอาไปเทรดยาวก็ได้ จะเทรดสั้นแบบ fix ที พี แบบเก็บ ร้อย จุด สองร้อย จุด อย่างนี้ก็ได้ หรือจะไปเทรดยาวอย่าง เอ็ม ห้า เนี่ยระยะที่ยาวขึ้นมาหน่อยก็ประมาณ ห้าร้อย จุดก็พอแล้วนะครับ อ่ะตรงนี้วิ่ง เจ็ดร้อย จุดนะครับ เข้ามาที่แทรกนะครับ Indicator วันนี้เราใช้ Bollinger Band นะครับ Parameter ใช้ สามสิบ Deviation ใช้ สอง ส่วน Level นะครับใช้ สอง กับลบสองนะครับ กดโอเคเข้าไป เราก็จะได้แบบนี้มาแล้วนะครับ เงื่อนไขของการเข้าเทรด เราจะเทรดตามเทรนนะครับ เมื่อ บี บี เนี่ยขึ้นมายืนเหนือเส้นสีฟ้าได้ เราก็จะหาจังหวะ buy เมื่อเขากลับลงมาย่อนะครับ จะเห็นว่าบริเวณนี้มีการยก low นะครับ low นี้กับ low นี้นะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเขาเป็นเทรนอะไร เราก็ต้องใส่ indicator อีกหนึ่งตัวนะครับ ไปที่ indicator นะครับ มาที่โหมด oscillator แล้วก็คลิกไปที่ เอ็ม เอ ซี ดี วันนี้เราจะใช้ เอ็ม เอ ซี ดี fast สิบห้า slow หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เอส เอ็ม เอ เนี่ย เก้า นะครับ กดโอเคเข้าไป ก็จะได้แบบนี้มานะครับ อ่า เห็นไหมครับว่าเราสังเกตดู เอ็ม เอ ซี ดี ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูว่า เอ็ม เอ ซี ดี ถ้าอยู่ด้านบนกราฟจะเป็นฝั่งขาขึ้น อยู่ด้านล่างเป็นขาลงนะครับ เนี่ยนะครับ ลงมานะครับ เงื่อนไขในการ sell นะครับ เมื่อกราฟลงมาอยู่ใต้เส้นกลางของ Bollinger Band นะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือรอให้เขากลับมาเส้นกลางให้ได้ก่อนนะครับ ถ้ากลับมาเส้นกลางแล้วปิดเป็นแท่งแดงได้ เราสามารถเปิด sell บริเวณนี้ได้นะครับสำหรับคนที่จะเก็บสั้นให้ เอส แอล ที่ High ของแท่งคู่บริเวณนี้เลยนะครับ ก็เก็บสั้นตอนที่เขาลงมาถึงกรอบด้านล่างก็ประมาณ ที พี หนึ่ง เท่า อันนี้ก็เก็บไปได้เป็นระยะสั้นๆนะครับ แต่สำหรับคนที่อยากจะเก็บยาวขึ้นให้ เอส แอล ที่กรอบสีฟ้านะครับ นี่นะครับ กรอบสีฟ้าด้านบน กราฟก็ไหลลงมานะครับ ก็มาปิดตาม ที พี หนึ่ง เท่าได้นะครับ หลังจากนั้นกราฟก็วิ่งขึ้นมาบริเวณนี้ไม่มีแท่งแดงนะครับ จนมีการปิดลงมาเป็นแท่งแดงบริเวณนี้นะครับ เราก็เข้า sell บริเวณนี้ ถ้าเก็บสั้น เอส แอล ที่ High นี้นะครับ ก็มา ที พี ที่ lower band แต่ถ้าเก็บยาวขึ้นก็ เอส แอล ที่สีฟ้าแล้วก็เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าหรือ สอง เท่าก็ได้นะครับ แต่ถ้าตามจริงแล้วนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังอยู่ด้านล่าง เราสามารถถือรันได้เลย จนเมื่อเขาเบรกขึ้นมานะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยควรจะเป็นแท่งสีแดงปิดลงไปนะครับ หรือมาปิดแดงบริเวณแท่งนี้ก็ได้ แต่ไม่มีการปิดเบรกขึ้นมายืนเป็นเขียว สอง แท่งอย่างนี้ได้ เราปิดทำกำไรออกไปทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดให้เราเข้า sell นะครับ เขียวขึ้นไปแล้วลงมาปิดแดงได้นะครับ เรา sell บริเวณนี้เก็บสั้นได้ หรือจะ เอส แอล ที่เส้นฟ้าก็ได้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ บริเวณเส้นกลางเขาไม่ทำแท่งแดง เราต้องไปโฟกัสที่ upper band ถ้า upper band มีการทำแท่งแดงเราสามารถ sell ได้อีก โดย เอส แอล ที่กรอบ upper band สีแดงนะครับ หรือ เอส แอล ที่ high ของแท่งเขียวนะครับ ตรงหางบริเวณนี้ก็ได้นะครับ เก็บ ที พี บริเวณเส้นกลางนะครับ อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีการเข้าเงื่อนไข แต่ว่ากราฟเนี่ยมีแท่งที่เล็กมากนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ น่าจะเป็นตลาดช่วงที่เอเชียนะครับบริเวณนี้นะครับ กราฟก็วิ่งเล็กๆๆมาเรื่อยๆนะครับ จนหลุดลงมาอีกครั้งนะครับ เงื่อนไขจะคล้ายกับบริเวณนี้นะครับ หลุดลงมาอีกครั้งกลับมาปิดเป็นแดงนะครับ จุดนี้เราก็ sell ได้นะครับ ถ้า เอส แอล ไม่มีที่วางก็เผื่อ เอส แอล ไว้นิดนึงนะครับ หรือจะ เอส แอล ที่เส้นฟ้าก็ได้นะครับกราฟก็วิ่งลงไปได้นะครับ ตรงนี้ก็ลงมาปิดเป็นแดงนะครับ นี่ก็ ที พี ได้นะครับ จะเห็นว่าบริเวณนี้นะครับ มีการเปลี่ยนเทรนของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ กราฟขึ้นมามารับอยู่ตรงเส้นกลางของ Bollinger Band นะครับ ปิดเป็นแท่งเขียวนะครับ เป็นเงื่อนไขที่เราทำซ้ำและจำได้ง่ายนะครับ ก่อนที่เราจะไป forward หรือ back test ในกราฟเคลื่อนไหวเนี่ย เราต้องจำภาพแบบนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เหตุผลที่ผม back test กราฟนิ่งให้ดูเนี่ย เพราะว่าเราต้องเห็นภาพแบบนี้ให้ได้ก่อนเนี่ย อย่างจุดนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ คล้ายกันนะครับ ขึ้นมายืนได้ปุ๊บ ถ้าเรา เอส แอล ที่ low อย่างนี้เราก็เก็บสั้นได้ แต่ถ้าเรา เอส แอล ที่เส้นฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเก็บได้ยาวขึ้นนะครับ หลังจากนั้นกราฟก็วิ่งขึ้นไปเลยนะครับ ที พี หนึ่ง เท่า ขึ้นไปถึง ที พี สอง นะครับ พอเสร็จปุ๊บเนี่ย กราฟลงมานะครับ แล้วปิดเป็นแท่งเขียวบริเวณนี้ ถ้าเกิดเราเข้านะครับ แล้ว เอส แอล ที่บริเวณแท่งบริเวณโซนกรอบสีแดงนะครับ ตรงนี้กราฟก็วิ่งขึ้นไปได้ ตรงนี้ขึ้นมาแล้วมายืนตรงเส้นกลางได้ ปิดเป็นแท่งเขียวนะครับ แล้วก็เข้าได้อีก เป็นภาพซ้ำภาพเดิมเป๊ะเลยนะครับ อี ยู เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เขาก็จะมีจุดสังเกตให้เรามองได้ง่ายๆนะครับ บริเวณนี้เนี่ยจะเห็นว่าถ้าเรา sell เนี่ยเราก็ sell ได้เก็บสั้นนะครับ แต่ว่าเราจะสวนเทรนของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ อันนี้เราก็ไม่ทำนะครับ มันผิดเงื่อนไขเรา ถ้าเราทำเนี่ยเราจะสับสน อ่ะตรงเห็นไหมครับว่าตรงนี้ก็ sell ได้นะครับ แต่มันก็ผิดเงื่อนไขเรา เราก็ปล่อยไปนะครับ เห็นไหมครับ กราฟเข้าช่วงดึกหรือช่วงเอเชียเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เล็กๆอย่างนี้อาจจะไกลไปนิดนึงแท่งอาจจะเล็กเดี๋ยวซูมเข้าไปนะครับ อันนี้นะครับ ลงมาตรงนี้นะครับ ปิดเป็นแท่งเขียวได้ก็เข้าได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังเป็นฝั่งขาขึ้นอยู่ ก็กราฟก็วิ่งไปแล้วก็ sideway นานมากนะครับ แต่ก็ยังไม่เคลียร์ เอส แอล เลยนะครับ มีไม้นี้ลงมาเคลียร์ เอส แอล ได้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ยัง buy ได้อีกนะครับ เมื่อปิดเป็นแท่งเขียวบริเวณนี้นะครับ กราฟก็วิ่งขึ้นไปเลยนะครับลงมาปิดเป็นแท่งแดงมีเขียว ตรงนี้เขียวไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือเส้นสีฟ้าได้เรายังไม่เข้านะครับ จนเกิดการขึ้นมายืนเหนือเส้นสีฟ้าได้เราค่อยเข้า buy บริเวณนี้นะครับ กราฟก็วิ่งขึ้นไปนะครับ ก็ประมาณนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ